สวัสดีครับ วันนี้มาพาทำหัวอาหารลูกอ๊อดนะครับ ส่วนผสมที่ผมจะใช้นะครับมีอยู่สามอย่างนะครับ อันนี้เป็นหัวอาหารปลานะครับ เอาหัวอาหารปลาประมาณห้ากรัมนะครับห้ากำมือนะครับ แล้วก็ ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับ ที่ต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็หัวอาหารเป็ดนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงเป็ดนะครับ อันนี้ไข่เป็ดก็ไข่เป็ดตัวเองเลี้ยงเองนะฮะ แล้วก็หัวอาหารเป็ดนี้ใช้กำหนึ่งนะครับกำหนึ่งนะครับกำมือหนึ่งนะฮะ ใช้ส่วนผสมสามอย่างนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีหัวอาหารเป็ดนะครับ ให้ใช้ลำลำละเอียดก็ได้นะครับ แทนหัวอาหารเป็ดนะ ก็เราเอา หัวอาหารปลานะครับ ไปแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ พอครบสามสิบนาทีแล้วนะครับ ให้เรารินน้ำออกนะครับรินน้ำออกก่อน พอรินน้ำเสร็จนะครับ ให้เรา เอามาคลุกเคล้านะฮะใส่กันนะครับ ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดนี้เราจะเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะฮะ เอาเฉพาะไข่แดงข้างใน แล้วก็ คลุกเคล้าเข้ากันเลยฮะ นวดให้เข้ากันเลยนะ พอนวดไข่เป็ดกับหัวอาหารคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่หัวอาหารเป็ดลงไปแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชามแล้วกันฮะ อันนี้มันเล็กไป เปลี่ยนมาแทนนี้แล้วกัน ผมจะโยนอาหารนะโยนอาหารลงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่ผมโยนอาหารไปพักหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ ตอนนี้เรามาแอบดูนะครับ ว่าลูกอ๊อดเขาจะขึ้นมากินอาหารไหมนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมากินเยอะมากเลยครับ ก็ถือว่าโตไวนะครับ ลูกอ๊อดอายุแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ลูกอ๊อดอายุเจ็ดวันครับ เห็นไหมครับ อาหารที่ผมโยนลงไปนะครับ ก็จะเห็นอาหารเป็ดยังเหลืออยู่นะครับ เพราะว่าอาหารเป็ดนะครับ มันจะค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะครับ พอโดนน้ำไปนานๆพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเปื่อยนะครับ เปื่อยแล้วก็จะเป็นอาหารกบได้นะครับ จะเป็นอาหารลูกอ๊อดได้นะครับ ก็ถือว่าโตไวนะครับผม ครับ ตรงนั้นนะครับ ก็ขึ้นไปกินเต็มเลยนะครับ ลูกอ๊อดโตไวครับ ถ้าให้อาหารตามสูตรนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีครับ